สวัสดีค่ะ ท่านที่ชื่นชอบและรักในพลังของหินมงคลพลังจักรวาลทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรวยเฮงเก่งดีค่ะ เราเป็นผู้ที่นำหินส่งถึงเจ้าของนะคะ ในระยะเวลาก้าวเข้าสู่ปีที่ 9 กันแล้วนะคะ ที่อยู่กับหินมาด้วยกัน ขอบคุณทุกท่านที่เดินทางร่วมกันมานะคะ วันนี้ปรินจะมาพูดถึงหินชนิดหนึ่งที่เคยพูดไว้ในหลายๆ ครั้งแล้วนะคะ ในช่องของเราก็จะมี playlist เรื่องของหินโดยเฉพาะด้วยนะคะ นั่นก็คือหิน Amethyst ค่ะนะคะ Amethyst วันนี้มายืนยันกับเพื่อนๆค่ะว่าเป็นหินสามัญประจำบ้านที่ต้องมีจริงๆนะคะ โดยเฉพาะเรื่องของการบำบัดนะคะ ปรินเนี่ยรอดชีวิตนะมากับหิน Amethyst เนี่ยหลายครั้งแล้วนะคะ ใครที่มีอาการปวดหัวนะ ปวดศีรษะไมเกรนนะคะ มีความเครียดนะคะ แนะนำเลยนะคะ ซึ่งถ้าเป็นเรื่องของการใช้ Amethyst ในการบำบัดไมเกรนเนี่ยนะคะ ปรินก็เคย ทำคลิปเอาไว้แยกเอาไว้แล้วนะคะ ท่านสามารถที่จะไป search ดูได้ใน YouTube เลย วิธีใช้หิน Amethyst บำบัดไมเกรนจากประสบการณ์จริงนะคะ จากประสบการณ์จริง Amethyst ในโพรงข้างๆเนี่ยก็เป็น Amethyst ที่บ้านของปรินเองนะคะ คือชอบขนาดที่ซื้อโพรงใหญ่มาเลยนะคะเนี่ยอย่างนี้นะคะ พูดถึงเรื่องของสีหินนิดนึง จริงๆแล้วเนี่ยปรินเนี่ยเกิดวันพฤหัสนะคะ ถ้าจะบอกว่าวันพฤหัสเนี่ยสีม่วงไม่เหมาะใช่ไหมคะ แต่ในการใช้หินเนี่ยบอกแล้วว่าถ้าเป็นในแนวของเรานะ ในแนวของมนุษย์มงคลรวยเฮงเก่งดีเนี่ย เราจะไม่ดูที่สีนะคะ เราจะดูที่พลังของเขา อย่างปรินเนี่ยเกิดวันพฤหัส แต่เราต้องการจะบำบัดไมเกรนนะคะ ต้องการที่จะบำบัดอาการปวดศีรษะ นอนไม่หลับเครียดนะคะ เราก็ใช้สีม่วงได้อย่างเงี้ยค่ะ คือที่นี่เราจะไม่ได้เน้นเรื่องของสีของหิน เพราะว่าสีของตัวหินเนี่ย ทำงานกับระบบจักระในร่างกายของเรา ซึ่งมันมีแต่ละสีแต่ละสีอยู่ในตัวเรานะคะ ไม่ได้เกี่ยวกับว่าสีกาลกินีอะไรนะคะ ซึ่งอันนี้ก็จะได้ มีความเข้าใจที่ตรงกันว่าที่นี่เราเลือกหินแบบไหนนะ วันนี้นะคะปรินจะพูดถึงการเลือกใช้ Amethyst โอเคแหละ แน่นอนว่าเป็นเรื่องของการบำบัด แต่จากประสบการณ์ที่ผ่านมานะคะ เพื่อนๆในการเลือกหิน Amethyst ถ้าคุณต้องการใช้ในการบำบัดเนี่ย ยิ่งเม็ดใหญ่ยิ่งดีนะคะ ถ้าใช้บำบัดนะ ยิ่งเม็ดใหญ่ยิ่งดี อันนี้ปรินคือมีประสบการณ์เรื่องของการใช้บำบัดอาการไมเกรนเนี่ยบ่อยนะคะ รู้สึกเลย ถ้าใช้ก้อนใหญ่ คือปรินจะมี Amethyst เป็นโพรง เป็นก้อนดิบ เป็นข้อมือแบบนี้นะคะ หรือจะเป็นแบบผลึกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ที่บ้านเนี่ยจะมีหลายชนิดนะคะ มีหลายรูปทรง ถ้าเป็นข้อมือเนี่ยปรินจะมีแบบขนาดใหญ่สุดน่าจะประมาณ 24-25 มิลได้นะคะน่าจะประมาณนั้นเลยคือใหญ่ อย่างเนี้ยของส่วนตัวปรินหมดเลยนะที่เอามาให้ดูเนี่ยนะคะเอาไว้ใช้บำบัดถ้าเกิดว่าเป็นกรณีที่คุณปวดหัวอะไรเงี้ยนะปรินแนะนำว่าเป็นเม็ดใหญ่ๆเนี่ยจะดีนะคะแล้วก็ข้อที่2ก็คือควรจะเลือกที่แบบว่าเป็น สีเข้มๆนะคะเป็นสีเข้มๆก็จะดีนะคะพอสีเข้มปุ๊บเนี่ย มันเหมือนกับพลังงานนะคะ ก็ชัดนะคะพลังงานจะชัดนะอันนี้ปรินถ่ายในแสงแดดธรรมชาตินะคะเป็นแสงธรรมชาติก็จะออกเป็นสีแบบม่วงสว่างแต่ถ้ามาเจอตัวจริงเนี่ยจะเป็นสีแบบเข้มเลยนะคะสีเข้มๆ เนี่ยค่ะใช้ดีนะคะเลือกสีเข้มๆแล้วก็เลือกเส้นเม็ดใหญ่ๆนะคะแต่ถ้าใครมีเม็ดเล็กไม่ใช่ว่าจะใช้ไม่ได้นะใช้ได้นะคะแต่ถ้าใครที่แบบอาการหนักอะไรอย่างเงี้ยนะปรินแนะนำว่า หาเม็ดใหญ่ๆมาไว้เลยนะคะปรินเป็นคนที่ชอบหินสร้อยข้อมือเม็ดใหญ่ๆมากคือแบบพลังมันต่างอะค่ะนะคะ ทีนี้สิ่งหนึ่งที่จะมาเน้นย้ำนะคะเวลาใช้ในการบำบัดปรินก็ใช้ง่ายๆค่ะอย่างเทปที่แนะนำไปเนี่ยก็บอกไว้หมดแล้วเดี๋ยวพูดอีกครั้งหนึ่งก็ได้ว่าก็จะนำหินเนี่ยนะคะไปล้างน้ำก่อนนะคะล้างด้วยน้ำก๊อกธรรมดาของเราเนี่ยในอ่างล้างหน้าเราเนี่ยนะคะเปิดน้ำไหลผ่านสักพักหนึ่งแล้วก็บอกเขานะคะว่าขอให้ช่วยบำบัดอาการปวดศีรษะความไม่สมดุลในตัวเราหน่อยเถอะประมาณนั้นนะคะแล้วก็ จากนั้นก็เอามาวางไว้ในจุดที่เราปวดนะคะเช่นปวดขมับปวดเบ้าตานะคะปวดศีรษะตรงไหนก็เอาไปวางไว้เลยนะคะไปวางไว้ บางทีก็นอนหลับไปเลยนะคะนอนหลับไปเลยก็มีนอนหลับไปหรือบางทีก็ไม่ได้หลับก็นอนพักอย่างเงี้ยนะคะวางไว้จะรู้สึกถึงความเย็นเย็นจากตัวของหินเองแล้วก็เย็นจากน้ำที่เราไปล้างอะนะคะ แล้วก็อยู่สักพักหนึ่งอะค่ะจนเรารู้สึกว่ามันดีขึ้นซึ่งมันจะเบาขึ้นจริงๆเลยอันนี้จากประสบการณ์ถ้าเพื่อนๆท่านไหนมีประสบการณ์เนี่ยคอมเมนต์บอกกันด้วยนะคะที่ใต้คลิปนี้ได้เลย พอเริ่มดีขึ้นแล้วเนี่ยนะคะสิ่งสำคัญเลยอะหลังจากที่เพื่อนๆใช้หินบำบัดไม่ว่าจะเป็นหินชนิดไหนก็ตามต้องนำไปล้างพลังงานด้วยนะคะนำไปล้างพลังงานก็ล้างเหมือนเดิมสำหรับปรินถ้าหินชนิดไหนที่โดนน้ำได้นะคะก็จะล้างด้วยน้ำก๊อกไหลผ่านนี่แหละแต่ถ้าหินชนิดไหนที่ ล้างโดนน้ำไม่ได้ก็จะเป็นใช้เสียงเพลงเสียง คลื่นความถี่นะคะเสียงบทสวดมนต์หรือจะเป็นควันกำยานนะคะรวมไปถึงใช้ลมหายใจของเราใช้คำพูดของเราก็ได้นะถ้าเกิดต้องการจะทำความสะอาดที่เนื้อหินก็ใช้ผ้านะคะสะอาดสะอาดเช็ดได้กรณีที่เขาโดนน้ำไม่ได้มีหินหลายชนิดนะคะที่ไม่ควรโดนน้ำเดี๋ยววันหลังจะมาเล่าให้ฟังนะคะแต่ที่พิเศษไปกว่านั้นค่ะถ้าใครที่รับหิน ไปจากปรินนะคะอ้ออีกอย่างหนึ่งที่อยากจะบอกก็คือว่า ถ้าในกรณีที่แบบจะใช้หินในการบำบัดอะค่ะก็ควรที่จะ รับหินมาแล้วเนี่ยโปรแกรมพลังงานด้วยนะคะโปรแกรมพลังงานจริงๆแล้วมันไม่จำเป็นหรอกค่ะแต่ว่าเหมือนกับล้างพลังลบที่ติดมากับเขาก่อนนะคะถ้าเป็นหินที่รับไปจากร้านของเรารวยเฮงเก่งดีเนี่ยเราจะล้างพลังงานให้นะคะจะโปรแกรมพลังงานให้อยู่แล้วคุณได้ไปคุณก็เอาไปทำตามที่ปรินแนะนำในคลิปนะว่ารับหินไปตอนแรกทำอะไรบ้างก็ทำตามนั้นแล้วก็นำไปบำบัดหรือนำไปใส่รับพลังงานได้เลยนะคะทีนี้พอหลังจากที่ ใช้แล้วก็ล้างพลังงานอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ไปเก็บนะคะแต่ว่าถ้ารับไปจากเราเนี่ยเราจะมีความพิเศษอย่างหนึ่งค่ะเพื่อนๆที่เข้าไปดูใน ร้านของเรานะที่ LINE Shop เนี่ยแล้วก็จะคลิกซื้อหินอะไรสักเส้นหนึ่งเนี่ยอย่าลืมลงไปดูในรายละเอียดของตัวสินค้านะคะ ถ้าเกิดปรินไม่ลืมนะปรินจะใส่คาถากำกับหินไว้ให้นะคะคาถากำกับหินในแต่ละชนิดนั้นๆอย่าง Amethyst เนี่ยถ้าเพื่อนๆรับไปแล้วนะคะเรามีคาถากำกับหินให้อันนี้เป็นบทประพันธ์จากปรินเองนะคะใช้บทนี้ได้เลยนะพอรับไปปุ๊บโปรแกรมพลังงานล้างพลังงานเนี่ยใช้คำนี้เลยค่ะขอบคุณพลังแห่งการบำบัดจากพระผู้สร้างจักรวาลสากลผู้ทรงรักและเมตตาลูกเสมอที่ส่งผ่านมายังหินอเมทิสต์เส้นนี้หรือก้อนนี้ชิ้นนี้นะคะทำให้ลูกมีสมาธิจิตปัญญาญาณอย่างรู้อย่างชัดแจ้งและลึกซึ้งขอบคุณที่นำพาพลังงานด้านลบออกจากกายทิพย์ของลูกและช่วยปรับพลังงานแสงของลูกให้สมดุลอยู่เสมอ เราใช้หินในการเชื่อมโยงกับพลังเยียวยาจากจักรวาลนะคะเพราะว่าคอนเซปต์ของเราคือหินมงคลพลังจักรวาลรวยเฮงเก่งดีนะคะใช้บทนี้ได้เลยทั้งในการบำบัดก็ได้หรือว่าจะเอามาสวมใส่นะคะในข้อมือของเราก็ได้หรือเป็นเครื่องประดับบางคนก็รับ Amethyst จากปีนไปก็จะเป็นแบบเป็นแหวนก็มีนะคะเป็นจี้ก็มีเป็นต่างหูก็มีใช่ไหมคะใช้ได้หมดเลยนะคะ แล้วนอกจากนั้นค่ะก็อย่าลืมนะคะพอเราล้างหินแล้วนะคะสามารถที่จะใช้อีกไอเทมหนึ่งนะในการโปรแกรมพลังงานหินได้ด้วยนั่นก็คือน้ำหอมนะคะ สำหรับของเรารวยเฮงเก่งดีเนี่ยก็จะเป็นน้ำหอมที่ปริน ทำขึ้นมานะคะเรียกว่ากลิ่นชัมบาล่านะคะน้ำหอมชัมบาล่าตัวนี้สามารถทาหินได้ทุกชนิดนะคะเพราะว่าเบสของเขาเนี่ยเป็นน้ำมันมะพร้าวนะคะแล้วก็ใช้เป็นน้ำหอมที่ไม่มีแอลกอฮอล์นะคะดังนั้นก็ใช้ทาได้เลยหลังจากที่ล้างแล้วนะคะจะโปรแกรมพลังงานเนี่ยก็สามารถนำน้ำหอมเนี่ยนะคะมาเป็นลูกกลิ้งอะค่ะกลิ้งบนมือแล้วก็ถูถูถูแล้วก็ไปถูที่หินไป ไปลูบที่หินได้เลยนะคะซึ่งตอนนี้ก็มีเพื่อนๆมากมายเลยนะคะที่รับ น้ำหอมไปซึ่งน้ำหอมกลิ่นนี้เป็นน้ำหอมกลิ่นที่ปรินใช้โปรแกรมพลังหินมา 8-9 ปีแล้วนะคะท่านใดสนใจก็แอดไลน์ได้นะคะหรือว่าตัวน้ำหอมเนี่ยสามารถที่จะเข้าไปที่ร้านใน Shopee ของเราก็ได้ร้านรวยเฮงเก่งดีนะคะอันนี้ก็เป็นอีก item ลับหนึ่งที่อยากจะฝากเพื่อนๆไว้ด้วยค่ะและนี่ก็คือเรื่องราวของคุณหินที่รักนะคะใน ส่วนของหิน Amethyst ค่ะมีไว้ติดไว้นะคะมีติดรถไว้ก็ยิ่งดีค่ะติดรถไว้เลยนะคะเอาไว้ที่รถเส้นหนึ่งเอาไว้ที่แต่ว่าอยู่ที่รถเนี่ยก็อย่าลืมเอาลงมาอย่าไปจอดแบบเอาไว้ในรถแล้วตากแดดเอาไว้นะคะเดี๋ยวจะร้อนแล้วก็ พกติดตัวก็ได้นะคะหรือไว้ที่บ้านไว้ใต้หมอนไว้หัวเตียงได้หมดเลยนะคะหินบำบัดสามัญประจำบ้านเลยค่ะ Amethyst นะคะโดยเฉพาะใครที่มีอาการปวดหัวบ่อยๆนะอันนี้แนะนำเลยค่ะถ้าชอบเรื่องราวของหินนะคะติดตามกันได้กด Subscribe ได้ด้วยแล้วจะพบกันอยู่เรื่อยๆนะคะช่องเราเนี่ยมีหลายเรื่องที่เป็นเรื่องของจิตวิญญาณหินก็เป็นเรื่องหนึ่งนะคะที่น่าสนใจมากๆท่านที่ชื่นชอบนะคะกด Subscribe ติดตามกันไว้ได้เลยค่ะขอบคุณทุกท่านนะคะแล้วพบกันโอกาสหน้าค่ะสวัสดีค่ะ